สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน กลับมาเจอพี่มดมัมว้าวนะคะ ตอนนี้พี่มดอยู่ที่ เมืองเซนต์หลุยส์รัฐมิสซูรีนะคะ สวัสดีจากเซนต์หลุยส์นะคะ จะบอกว่าข้างหลังเนี่ยนะ มันเป็นเขาเรียกว่า Gateway Arch ที่เป็นอนุสาวรีย์ของประธานาธิบดีโทมัสเจฟเฟอร์สันนะคะ ตอนนี้อากาศหนาวมาก อากาศประมาณ0 องศา พูดไปเหนื่อยไปเห็นควันออกปากปะเดี๋ยวพี่มดจะ ให้ดูด้านหลังเห็นไหมคะ ที่เขาเรียก Gateway Arch เพราะว่ามันจะเป็นตัวโค้งๆอ่ะ คือกล้องพี่มดอาจจะไม่สามารถเก็บภาพหมดได้ เห็นแล้วเนอะเนี่ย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 มันจะเป็น Arch นะคะ มันเป็น National Park วันนี้อากาศค่อนข้างเขาเรียกว่า hazy อ่ะขมุกขมัวนิดนึงนะ แล้วตอนนี้นะบ้านเรากำลังจะไปขึ้นแบบว่าขึ้นลิฟต์อ่ะเขาเรียกว่า tram ขึ้นลิฟต์เพื่อที่จะขึ้นไปบน ไอยอดตรงนั้นน่ะนะคะ เออ แล้วเดี๋ยวพี่มดจะ พอขึ้นไปถึงบนนั้นแล้วพี่มดจะเก็บบรรยากาศข้างล่างมาให้ดูนะคะทุกคน ก็ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากไอตัวเล็กอยู่ข้างหลัง โอเคก็ จะบอกว่า Gateway Arch St. Louis เนี่ยนะ มันเขาเรียกว่ามันเป็นอนุสรณ์ของประธานาเขาเรียกว่าไงอะเป็น monument เป็นอนุสรณ์ของประธานาธิบดีคนที่ 3 ของสหรัฐอเมริกาที่ชื่อว่าโทมัสเจฟเฟอร์สัน เมื่อกี้พูดไปแล้วเนอะพูดไปลืมไป <laughs> โอเค แล้วด้านหลังเนี่ยมันก็จะเป็น downtown นะ เก็บบรรยากาศมาให้ดูนะคะทุกคน ก็คือเจ้าอนุสาวรีย์อันนี้เนี่ยใช้เวลาสร้างประมาณ 7 ปีนะคะ ใช้เงินทุนประมาณ 13 ล้านเหรียญสหรัฐ แล้วก็ <laughs> ดูพ่อกับลูก แล้วก็มันทำจาก stainless steel เนี่ยที่หนักประมาณ 43,000 กว่าตันเลยอะนะ แล้วก็ใช้เขาเรียกว่ามันสร้างมาแบบเรียกว่าแบบเป็นครึ่ง century แล้ว แล้วก็เป็น man made arch ก็คือเป็นมนุษย์สร้างขึ้นสร้างมันแบบ เขาเรียกว่าตั้งแต่สมัยที่มันยังไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรมากมายนะ มันก็เป็นเขาเรียกว่า daddy ไปไหนแล้วลูก daddy ไปไหนแล้วคะอ๋อ daddy อยู่ข้างหลัง <laughs> เดี๋ยวนะคะทุกคนกำลังหาทางขึ้นไปบน arch ไปทางไหนคะ daddy daddy คะ ไปทางไหนคะ โอเค เดี๋ยวไปหาทางขึ้นก่อนนะคะ แล้วพอไปถึงข้างบนแล้วเดี๋ยวพี่มดโชว์บรรยากาศให้ดูนะจ๊ะ โอเค ตรงนี้เราเดินเข้ามาข้างในแล้วนะคะทุกคนก็จะเป็นทางเข้าขึ้นไปจะไปขึ้นลิฟต์มาเป็น tram elevator จะใช้เวลาประมาณ 4 นาทีนะคะกว่าจะขึ้นไปถึงข้างบนนั้นนะคะ โอเค แล้วนี้ก็เป็นทางเข้าเราจะต้องผ่าน security อ่ะเขาจะมีการตรวจ เหมือนเข้า airport เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนไออินชานตอนนี้เราอยู่ภายใน museum แล้วนะคะ อยู่ในตึกเนี่ย มันก็มี เรียกว่า สิ่งต่างๆให้อ่าน แล้วก็มันก็จะเป็นเกี่ยวกับประวัติของการสร้าง arch อะไรพวกนี้นะจ๊ะ นี่เป็นบรรยากาศภายในรอบๆ อินทอน are you excited? Yeah ในนี้มันกว้างนะลูกนะ เออ เดี๋ยวเราจะไปหาทางขึ้น tram ก่อนนะคะ ขึ้นไปข้างบน ในนี้มันก็มีจุดถ่ายรูปแบบมี exhibition อะไรเยอะแยะมากมาย น้องอินทอน <laughs> เจ้าลูกชายก็ explore ไปก่อนนะจ๊ะ สำรวจนู่นนี่นั่นอ่าน นู่นนี่นั่นไป โอเค เดี๋ยวเราจะตามพี่โอมขึ้นไปขึ้น เราจะไปขึ้น tram ใช่ไหมคะ Daddy
Yeah, we have 10 minutes. 10 minutes. Entrance over there.
อ๋อ อันนี้คือทางขึ้นไป tram โอเค โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะกำลังจะขึ้นเข้าไปข้างบนแล้วนะ เพื่อนๆ คะ ข้างหลังพี่มดเนี่ยมันก็จะเป็น tram elevator ที่จะพาเราขึ้นไปบนจุดสูงสุดนะคะของ arch นะจ๊ะ เนี่ยให้ดูตรงนี้นะจ๊ะ ก็เรามาเขาเรียกว่า tram เบอร์5ขากลับเราก็ต้องกลับ tram เบอร์5เหมือนกันค่ะทุกคน เดี๋ยวตามไปดูเด้อมาแล้วทุกคน เดี๋ยวระวังหัวนะ
Mm-hmm.
เย้
It looks like a little car.
เล็กมากเลยในนี้นั่งเต็มที่ก็ได้5คน นั่งเต็มที่ได้5คน เราจะใช้เวลาประมาณ4นาที ที่จะขึ้นไป สมมติว่าถ้าเกิดว่าขึ้นบันไดเนี่ย มันต้องเป็น1,065 step นะ ถ้าเกิดฟังไม่ผิดนะคะทุกคน โอเค ไปเจอกันข้างบนนะคะ Daddy นี่ น้องอินทอนกลัวเลยนั่งข้างในครับ เดี๋ยวจะเลื่อนกล้อง <laughs> อินทอนกลัว <laughs> อันนี้จะเป็นบันไดนะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ถ้าเกิดเราขึ้นมาเอง ไอ้ Gateway Arch เนี่ยมันสร้างเสร็จตอนปี1965นะ ถ้าเกิดพี่มดจำไม่ผิด เออ แล้วเมื่อก่อนเนี้ยมันก็ไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรมากมายอ่ะ มันเป็นมนุษย์สร้าง man-made เขาก็แบบเป็น architect ที่แบบสุดยอดอ่ะทุกคน We are here. We are here. Okay. All right. Watch out your step. And then We have to walk เราต้องเดินขึ้นไปอีกอะค่ะทุกคน ข้างบนแล้วค่ะทุกคน แล้วทีนี้เนี่ยมันก็มีกฎเกณฑ์ว่า มันจะมีเบอร์5เนี่ยนะคะ มีสองข้างนะ มันจะมีสองฝั่ง เราก็ต้องอยู่ตรงเบอร์5ของเรา ตอนนี้มันเนี่ย630 feet นะ จากพื้น Gateway Arch นะคะทุกคน โอเค เราก็จะเอียงลงไปให้ดู
Baseball park.
โอเค เดี๋ยวจะย้ายมาข้างนี้ให้ดูนะคะ อันนี้เป็นวิวจากข้างบนเราก็จะเห็น ตรงนู้น ตรงนู้นนะคะ เป็น baseball park สีแดงๆ ตรงนู้น
Yeah, no, we have both sides.
อ่ะคราวนี้พ่อกับลูกไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วค่ะ ไอ้ตัวเล็กเดี๋ยวมาดูซิคะว่าฝั่งนี้ โอเคค่ะทุกคน ฝั่งนี้เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่า Mississippi River นะจ๊ะ โอเค เห็นไหมเอ่ยข้างนู้นมีสะพานนะแล้วก็ตรงข้างนู้นเลย นี่เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวให้ดูข้างล่างตรงนั้นเนี่ย มันก็จะมีport เป็นท่าเรือที่ให้นั่งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้นั่งเป็น boat tour เป็นเรือทัวร์แล้วก็ข้างล่างตรงนี้เห็นมาที่ตัวคิดว่าตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นก็เป็นที่ให้จุดให้ขึ้นเรือเช่นกันนะจ๊ะ นี่ น้องอินทร์เขาอยากแวะซื้อของ souvenir นะคะ เราก็เข้าไปที่ร้านนี้เขาจะปิดร้านพอดีเลย เราลงมาเนี่ยเกือบ4 โมงเย็นแล้ว เราได้อะไรมาบ้างลูก ได้เขาเรียกว่าอะไรนะอ๋อได้พวงกุญแจได้keychain นี่ พี่อมก็ซื้อทีแรกนึกว่าเบียร์ปรากฏไม่ใช่ค่ะ root beer ค่ะทุกคน root beer <laughs> แล้วก็แอบดูของลูกได้ไอ้นี่มาด้วย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Dream Catcher <laughs> เขาอยากได้มาก โอ้ใช่ไหมลูกไป let's go they closing now เนี่ยแล้วโอ้โหทุกคนengineer architect เนี่ยนะคะเขาขึ้นไปอยู่บนข้างบนเลยบน top เลยเนี่ย เพื่อที่จะติดตั้งไอ้ไฟอ่ะ ไฟเตือนภัยสำหรับเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ย เออโคตรน่ากลัวเลยว่ะ แต่แบบเจ๋งมากเลยอ่ะ
Come on, they need it.
โอเคแล้วเขาปิดแล้วเขาปิดแล้ว
They need it or else here's the
<laughs> Yeah, เครื่องบินจะได้ไม่วิ่งเครื่องบินจะได้ไม่วิ่ง เครื่องบินจะได้ไม่บินชน arch <laughs> Thank you.
ตอนนี้เราออกมาแล้วนะคะทุกคน พระอาทิตย์ตกดินพอดีเป็นเวลา 4 โมงเย็น ให้ดูความสูงของ Gateway Arch นะคะ มันเก็บภาพยากมากเลยค่ะ เมื่อกี้ เดี๋ยวพี่มดจะเอาภาพไกลๆให้ดู เราขับรถไปเก็บภาพที่ National Park อีกที่หนึ่งนะคะ เราก็มองมา พี่มดก็ทำคลิปมาฝากนะคะทุกคน โชคดีปีใหม่นะคะ สุขกายสบายใจ ร่ำรวยเงินทองและความสุขนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันนะคะทุกคน แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคนว้าจุ๊บจุ๊บ